สิเต้นนะบอล
บ่ได้อยากกินข้าว เจ้า
รีวิวบ่ใส่ได้บ่ ใส่ได้เป็นบ่ บ่เป็นนะชื่อ
ขอบใจเด้อ
ทีมงานเดียวกันก็ลงกันคือข่อยคือกันเนาะ
เลย เลย
ตื่น
เสร็จแล้วเติด
เอาบ่ไปยาวหับขาช่างบ่ ยาวหับขาช่างบ่
สบายดี
เขาเสียวโทรลงเลย
โดย เป็นจังได๋อิ่มอยู่บ่อ้าย
ยังนะ
โดย
กินก่อนเฮาเนาะ
บ่กินก่อน โดยอ่ะสบายดีเด้อทางนี้เด้อทางบ่าวทา ทางอ้ายเพิ่นมาน้ำลางหมู่พี่น้องเอ้ย
เด้อเด้อ
โดยอ้ายกลับแล้ว
ได้เออ
โอ้โอเคโอเค
เอาน้องก็ได้
เจ้าสิมาส่งเครื่องแล้ว
โอ้โดยโดยโดย
น้องจมหาอยู่ก็ได้
โดย ไปซะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว ไปเบิ่งทางนั้นก่อนพี่น้องเอ้ย ผู้ ทางน้องจอม ทางเจ้าของบ้านเฮากา ทางใดพี่น้องเอ้ยอยู่ในเพิ่นบ่เนาะผู้ทางน้องปลาเพิ่นพี่น้องเอ้ย ต่อ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งก่อนพี่น้อง เดี๋ยวโค้งเข้ามาทางนี้ น้อยหนึง หลังจากที่ว่า สู่คงสู่คอนแล้วเนาะผูกคอต่อแขนแล้วอุ้ยเอ้า เอ้ยก็ตกใจกันโอ้สบายดีล่ะ มาแบบอันนั้นเนาะ โหทางน้องปลาเพิ่น สบายดีล่ะสบายดีป้าลุงเนี่ย เอาตู้เย็นมาแล้วบ่
สบายดีแป๊บนึง
เด้อเด้อเด้อโหทางแม่ตู้
เย็นเธอเบียร์ไปให้มันเย็น
โอ้ยบ่มีไผกินปานใดดอกนะฮะนะ
เฮ้ยเขายังไม่เปิดเพลง
แม่นบ่ โอ้คันเปิดเพลงนี่แบบ
ไปช้าเบียร์ช้ามล้างอะไรฮะ
เอ้าฉันบ่ เด้อเด้อเด้อ อ่ะเดี๋ยวโค้งมาทางพี่พี่น้องเลย อ่ะสบายดีเด้อทางนี้เด้อ เด้อป้าโถ ป้าพี่น้องเลย
แม่รอลูก
เสิร์ฟเมนูอีกบ่นะ อ๋อกินลายนี่นี่ เอาเฮ้ยอย่าพาก่อนนะ
อยู่ดีมีเด้อ
เมนูมาเพิ่มเติมอีกเพิ่นเห็นทางอ้ายเพิ่นบ่อิ่มพี่น้องเลย เอ้ย
มาลูกมา
เด้อ
เมาแล้วเป็นไปเลย
ธรรมดาแล้วเนาะเมา
เด้อเด้อ
เขาว่า
เอาเฮ้ย ใช้ผู้เอาให้ก็ยังบ่เห็นกินซะ
โอ้เอาชนก็ได้
โอ้นอนนะตอนนั้น โอ้ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
คนประเทศจะเป็นบ่ส่งเงินมา มันบ่ยอมรับเอาได้ใจอะไรหรอก คอยเอาลูกบ่สนใจเขา
ว้าทางนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะขอเพลงแล้ว
มันลงเล่ ถ้าบ่มักบ่ตัวเอาเงินผู้ใดอะไรลูกก็ว่าความจริงแม่น
จังได๋อมยิ้มอีหล่า <laughs> มาตะวันนี่ล่ะว่ะ เดี๋ยว อย่าบอกได้ มาแล้วบ่กลับเลยนะ กลับ <laughs> เด้อเอามาเดี๋ยวถามสามสาวก่อนพี่น้องเอ้ย อีหล่านิบไหม
สบายดีน้องปลา
หยุด
เลย
บ่สบายดีได้ท้องก็สีสั่นๆเลย
เอาเฮ้ย
เตรียมตัวสิเต้นนะบอล
บ่รู้อยากกินข้าว
เจ้า ว่าให้สิโย
สบายดี
ชิสิเต้นเช้าสิเต้นก็เปลี่ยนชิ้นก็ได้เลยเนาะอ้าวเข็มขัดรุดเฮ็ดได้นะ
บ่รุดได้
รุดบ่ใครได้เซ็กดีๆ
อยู่บ้านหา
ป้า แสดงว่าไปพุ่นนี่บ่ได้กินข้าวกินน้ำไม่ใช่นี่บ่ กินแต่ต้มมีไม่ใช่อีหล่าบ่
หนาว
เอ้าเฮ้ย หนาว ถือว่าผูกคอต่อแขนแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะก็ถือว่าผู้คนก็ บ่หลายปานใดน้อยล่ะหาแต่
เริ่มทยอยแล้ว
โอ้ แบบผู้มาผู้เมื่อเนาะเพราะว่ามันยามเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย
โดย
คันคือแบบโอ้ ซื้อออกซื้อนี่แจ้งลงหน้าเนาะคือสิดีกว่านี้พี่น้องเอ้ย กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ เจ้าภาพเพิ่นน่ะ ยังบ่ได้กินซ้ำ บ่อยากบ่มาแม่มากินน้ำเพิ่นนี่
ใส่มันติ่งอะไรนี่บ่
สายปาร์ตี้ ตู้ไผนี่
ตู้ในเฮือนเลย
โอ
ซื้อ2 ล้านหน่วยหนึ่งหน่วยละ2
้
ล้านแต่ก่อนตอนเงินเฮาก็ยังบ่ทันแพง
หน่วยละ 2 ล้าน
เปิดวันนี้ให้ทำเต้นเลย
จัดสายปาร์ตี้แสดงว่ามื้อนี้คือสิบ่ได้เกี่ยวข้าวแล้วได้มื้อนี้เนาะ
เกี่ยวพอเขามันมีอันนี้
โอ
มีแตดิบ
้ ทางนั้นอ๋อ น้องป่าสิแล้วแล้วบ่เกี่ยวข้าว
แม่นเกี่ยวข้าวหามื้อยังน่าหาให้
ป้ามันยังคือไวแท้นี่
คนหาคนเกี่ยวแต่ว่าบางทีก็ตอนแลงก็บ่ได้เกี่ยวแล้วเพราะว่าเรามัดข้าวขนข้าวซอยเพิ่น
โดยคือข้าวนี่สุกแล้วบ่แล้วแม่นบ่
นี่นะยังแต่
โอ้ เดิน คันแล้วแล้วหามื้อซอยหน่อยเด้อเมื่อบ่ มื้อนอนพุ่นเลย
โอ้ยท่าเบิ่งท่าเบิ่งเอ้ยท่าเบิ่ง
<laughs>
<laughs> ท่าเบิ่ง น้องก็สิว่ามีแฮงแล้ว
เป็นจั่งใด
เมื่อย
เมื่อยป้าลุกลงเกี่ยวข้าวนี่จักโมงนี่
ตื่น5 โมงเช้าก็ลงแต่5 โมงพู้นแหล้ว ตื่นจักโมงเป็นลงตอนนั้น
โดย
เหมา
โดย ตื่นแบบยามนี้มันเฮ็ดเวียกหน้าเดียวก็แต่เช้าแน่เนาะ ก็ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีไผเข้ามาหาบ่อีหล่ะ
แม่นแล้วเพราะว่าเราตั้งแต่เกี่ยว บ่ค่อยมีเดะ
โอ้เฉพาะจังมีสมอยอยู่เนาะเบิ่งอันนั้นก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ย โดย ทางน้องมวยเด้ซะ
พี่เอื้อยเตี้ยแป๊บหนึ่งให้เอื้อยเตี้ยแก้นี่ซอยก่อน
เมื่อใดไสล่ะ มาให้เอ้ยสิแกะซอย ไปซะพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิถอดกำไลแขนเพิ่น ไปซื้อยาล้างหมักไข่ลังว่าซั่น
ฮะ
เอ๊ะ
คือว่าเป็นหมักไข่หลังนะ
อ่าฮะเดี๋ยวข่าวมาเบิ่งก่อนผู้ทางน้องจอมเฮาสบายดีอีหล่ะเมื่อแล้วโดยแล้วได้เกี่ยวข้าวนะ
ยัง
โอ้โดย
เตี้ยหาว่าแก้นี่ช่วยเฮานี่
เอาเฮ้ย ยังเด้บาทนี่ฮึ เซลฟี่
ไอ้เตี้ยเจ้าอยากได้แนวสู้กำลังบ่
เอาเฮ้ย
นี่เด้หมดแล้วบ่หมดเลย
บ่แล้ว
เด้นี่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 
วันนั้นเชียงตู้ขึ้นแล้วกินบ่ได้ได้
คุณได้
เออนี่ฉันกินซะให้มันเย็นก่อนซะเลย
คำมีเชียงตู้แล้วกินเลยคือว่ามวนนี่ มิดอันนี้กินมันก็บ่แซ่บ
ตัวพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อทางนี้เด้อ โดย แล้วเรียบร้อยแล้วบ่นี่ ไปใส่มาไปในเด้อบัดนี้เด้อ ได้สักแก้วแล้วแล้วจ้านะ
ได้แล้ว
กินได้ข้าวนะ
ยัง
เออ
กินนั่นได้บ่เห็นผ้าขาวจักเทื่อ
เอาแล้วเจ้า
แต่เฮิงแล้วเพิ่นจนลืม
กว่า
เดี๋ยวนี้
ตายห้าข้าวเกี่ยวข้าวเหรอ
ชวนกันเมื่อแล้วผ้าเกี่ยวข้าวอยู่เดี๋ยว
เนาะใกล้สิแล้วแล้วว่าเจ้าน่ะ
ยัง
โอ้หาคือสิบ่หลายคือข่อยดอกเนาะ
เออคันเกี่ยวกับสองมื้อ
โอ้โดยโดย เอ้าบาดนี้เพิ่นสิแบ่งปันนะพี่น้องเอ้ย
ข่อยก็ซั่นสินั่งใกล้วะ
เออ
บ่ได้ข่อยอยู่ใกล้นี่ข่อยแดงได้
เนาะพ่อ ปลดมาเด้อแม่จักใบเด้อ
กดบ่ว่ะ
สบายดีน้องปลาเด้อ
เออสบาย
บ่สู้คนละคนใส่เมียผัวได้เลยว่ะค่ะ
อ๋อ เลย
ให้ดึงบ่พ่อ ต้องคนให้ข่อยดึงให้ ดึงมันจะมีคายแล้วอ่ะข่อย
ปิน เอาปินมาพี่เป็นยังฮะ
เฮ้ยปินก็
มาพี่มันแจ้ง
ไปหาเอาไปหาทางได้บัดนี้
เอา
ข่อยก็อยากได้นี่คือกัน
ว่าอ้าว
อยากได้ซีนคือกันคือเป็นไอใช่ป่ะเนี่ยพอ
คันว่ามันขี้ไปให้ลูกบ่
เอ๊ะ อันนี้ค่ะบ่ได้จองใบแดงพอ ใบแดง เด้อพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ว่าเสร็จจากผูกคอต่อแขนเนาะก็เก็บเงินเก็บคำ
มารวบรวมเบิ่งว่า สิหลายหรือสิน้อย
โดย
ไปดีได้พอใส่ได้บ่ ใส่ได้เป็นบ่ บ่เป็นนะซิ
เนอะ
เข้าตลาด
ครับพ่อตู้ก็ดีใจพอมากันเรื่อง
รอตลาด
โดย
นี่ก็ไป
ใบใหญ่นะใช้ได้อยู่
ลูกสาวผู้ผูกว่า
วันนั้น
100พอตู้100ต้อย100ตู้100
โอ้
ติ๊ก100
น้องมวย
เตี้ย100น้อง
เออภาษาสิถ่ายหลังได้น้องมวยวะ
ทางนั้นคือเงียบแท้ทางนั้นน่ะโยเยเข้ามาดีกว่า
ทางนี้นี่กาชียิบยิบเลยข่อยกะ
เนาะ
ยิ้มค่ะ
บัดนี้พ่อกลับมื้อใดซะบัดนี้
นี่แหละครับความนี้
กลับมื้อนี้เลย
พวกลูกเธอรถใหญ่พวกลูก
โอ้โดยเลย
ครับพอนี่แหละพอได้มอดการมอด
โดยพ่อ
มันลงมันเช่ากัน
ฝากลงมองได้
ฝากก็เหลือจะนอนกันเถอะกูเลยลูกเอ้ย
โอ้ฝากอะสิเมื่อเอามือเกี่ยวเข่าได้ก่อน
เอาเมื่อเกี่ยวเขาก่อนเอาเกี่ยวเขาก่อนบ้านนาเฮาน่ะมันลมพัด
งานมันจะไม่เสร็จก็ย้อนนี่แหละ
พาเพิ่นไปเบิ่งธรรมศาสตร์บ้านเฮาเด้
เมื่อนี้มันโคกก่อน
เด้อ
เมื่อบ่
บ่ได้แวะจังเทื่อ
เดี๋ยว
เอาพอผู้แว่เด้อเบาเด้อ
โอ้แสดงว่าในถุงก็ย่างได้นี่คุณ
โอ้
โอ้
กันชาวบ้านโคกเฮาเนี่ยเฮาบ่เคยอยู่นี่โอ้ม่วน
โดย
ชมแล้วบ่อยาก
บ้านใหญ่เด้
คันว่าธรรมชาตินี่
บุกี้
สวยงามกว่า
เนาะโอ้ยได้บ่ได้
มันน่าอัศจรรย์ที่พาเกิด
โอ้ป้าใบดำใบแดงมีเบิดบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ใบแดงเดียว
บ้าทางนี้คือมาหลายแท้กองบ่พูดอยู่
เนาะ
น้องพันจีบ
1 2 3 4 5 6 7นี่ขี้บาทนี่
เย็ดใบนึงนะพ่อ
700
อันนี้ใบยัง
เข่งอันนี้ละเข่งอันนี้
ไปก็ได้พอได้ไปจัง
เอาทางน้องมวยได้สากลับมือได้น้องมวย
บางทีกับวันนี้บางทีกับมืออื่น
โอ้หรือว่าติดท้ายกระบะเมื่อนำเอ้ยอ้ายได้บ่เออเมื่อพร้อมกันก็ได้นี่
จังบ่ได้จ้างฮะรถ
แม่นหั่นแหละ
ข้างหลัง
นั่ง ใส่หมวกใส่กรุ๊ปแล้วว่า
ใส่ป้าน้องปลายเลย
อบอุ่นแน่พร้อมหน้ากันพี่น้องเนาะมาเสร็จจากงานแล้วก็แต่งง่ายกันคือเก่า
น้องปลาคือเฮือนใหม่แล้วหาไปมานอนนำแรงนี่
เอาคู่จ้า
นอนคนเดียวเด้นอนเอื้อยติ๊กก็มีแหละ
เออ
เอื้อยติ๊กมานอนน้
นอนกับน้องติ๊ก
ฝันเด้อบอกเด้อเดี๋ยวโทรมาหาเด้อฝัน
ฝันดีๆมือเด็กออกเลย
เป็นใหม่
อ้าวแต่ก้าวนำโชคเนาะ
มื้อแรกที่ว่าขึ้นเฮือนใหม่
เอ้ยมัวจีบภายในเด้อไป ทางบ่อเตียงเพิ่นกัน
ทางไอ้ตรงมาเนาะ
เขาจะมาสาย
ไปทางไม่เท่า
ทางโบเวตลาดครับแต่เช้าอยู่
จ้า
บอกมาที่เดินตึก
ครับ
อ้าวยังอีกบ่
เอาแล้วลายธงแท้นี่
มามันเหลือ
โต้มันหลายแค่บัด
พอแล้วพอนี้
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าอย่างนี้นะ สบายดี
ตัวนี้เฮงตับใหญ่ตัวนี้เนาะ
ในตลาดเลย
พี่น้องเนาะกา
คนมีบารมีลูกจกทงไหนก็มี
โอ้
คือประตูนี่คนมีบารมีจกทงไหนก็ว่า สาธุความสุขมากพอ
เลย
อันนี้เลี้ยงกันจะเลี้ยงถูกเลี้ยงพี่ไปที่บัดนี้
เลย พี่น้องเลยเนาะ
ช่วงใหญ่ พอเชียงว่า
ไปก็ใส่บ่ได้ดอก
สวรรค์เอาแล้ว
ฝั่งลาว
ทางอ้ายทำมาแล้วพี่น้องเลย
จากมาอีสานไปหาด่าน
เดิน
จนได้เบิ่งว่าลูกเจ้า
เอ้าเป็นอะไรที่ลงน่ะ
มาเตียงบ่
เตี้ย
ลูกเจ้าดื้อได้ใจคอย
บ่าว
อ๋อ ขอบใจเด้อ
ลุกเลยนี่ก็ลุกเลย
เด้อ
งานเดียวกันก็ลงกันคือข่อยคือกัน
เลย
ดื้อ
ตัว
ว่ายามหนาวเพิ่นว่ะ
เลย
โอ้แล้วยามหนาวเนาะ
เออมันกันในนั่นแหละแนวมันเลย
เออ
ยังบ่ได้มีลูกไม่ผัวเรากระบะเพิ่นมากอดผ้าไปท้าว่ะ
หวานฮะ
ขึ้นมาได้ไปเห็นมันนั่นก็ตากแดดอยู่หั่นบ่
เอ้าเพิ่นเห็นผ้าเด้
ไปมาทางพี่
มาทันจังว่าพอดีโอ้สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ นับเงินชวดๆอยู่คักอยู่แบบนี้นะ
มาลำลังสินับสิอุ่นแน่เนาะ
เลี้ยงกันช่วงเลย
ตัว
มาช้าไปจักนี่บ่ เป็นบ่เลย
เตรียมบ่เป็นมาใส่ดีกว่ามา
อายังนา
บ่ได้จากตอนไก่ตอนหยังนั้นมันเบิดเฮา
แต่ข่อยซ้ำข่อยมายังบ่ทัน
บ่ท่านบ่เจ้าเออใครจ้ะ
บ่ไปยังไกลลายอยู่เพิ่นสั่งหานไหม
แต่บางคนหนาน้ำใจ หนาน้ำใจของประตูยังหนาแน่นคือเก่า
คือใช่ไหมคือ
อุ่นใจแน่ที่ว่า
เขาได้แบบนี้ที่ว่าจะเอาขึ้นรถได้ก็ว่าไกลเบิดนี่
เลย
บ่หยอกบ่หยอก
ทางอ้ายเพิ่นหากัน
ไอ้หล่ะยินดีนำเด้อ ไอ้แหละบัดนี้
ความเด้อความเด้อ เราก็ได้เจ้าคนมันตื่นว่าแซ่แก้วมันแซ่แก้ว
โอ้ย จังหวะยามหนาวพอดีเลยเนาะ
ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้าเอ้ย สบายดีโอ้มาพร้อมเดียวกันกับอ้ายเนาะนี่ใช้ทางอ้ายเฮาได้ซะ ทางอ้ายเฮาได้ซะ โอ้โดยโดย
มาบ่นี่นะ
ได้ไล่กันมาเนาะ
ตึกเลย
กะ แม่นทยอยมาทยอยเมื่อนะเอ้ย
มานี่เพราะว่ายามของเจ้าเพิ่นแล้วเลย มันมีแต่พวกที่ไอ้น้องที่มาตามหลัง เพิ่นแล้วแล้วตามยามของเพิ่นเฮือนของเพิ่นนะ
ป่าซะพี่น้องเอ้ย
โอเคซะเนาะ
อ่ะเดี๋ยวทางสาวมุกดาก็สิได้เดินทางกลับก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ หาเกิบก่อนทางใดเด้เกิบบาทนี่เกิบเฮียบาทนี่พี่น้องเอ้ย มาทางนี้อีกพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปบาทนี้พี่น้องเอ้ย
ว่า
สบายดี โดยสบายดีเอ้ามีหยังอะนะ กินน้ำหลางหมูได้ไก่ตัวใหญ่แท้ดิ ข้าวอีกสหาพี่น้อง โอ้โดยโดย
มาหลัง
แม่นไก่โอ๊ก
โดย
ดังกว่าได้
ไก่โอ๊ก
โดย
คือบ้านนอกคือแต่คอยว่าไก่โอ๊กตัวโทนงยุง กินนั่นหมดแต่มันใหญ่นั่นใน FC จังได้เห็น
มาอีกหน่อยหนึงว่าซั่น
แดดพี่น้องเลยเนาะ อันนี้ก็ มีตู้มีเพลงพี่น้องเอ้ยทางนี้ว้าบักหลาบ่คุ้มเครื่องนี่ฮึ บ่ ลองแล้วบ่นี่หรือยัง
ลองบ้างแล้ว
ดังอยู่บ่ โอ้ ผู้ชายยังสายไพ่เฮ็ดเป็นตาย้านแท้นี่
สายสายโทรศัพท์
สายสายโทรศัพท์บ่ซะเอาคือมาต่อสิตู้ใส่นี่
มาต่อที่ตู้ก็ได้
โอ้ โดยพี่น้องเอ้ย เอ้าบ่ไปบ่มาได้เนาะไก่ตัวเดียวนี่
ขึ้นดาวไป
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
<laughs>
เปลี่ยนกันวิอะ วิผู้เดียวเกรงใจว่า
เศร้าจ้ะ
ซ้ำนี้เนาะอยู่ซิโน่นี่ก็อันเท่าไหร่ก็ 60 บ่
แสนได้จัง
แสน
เป็นไงก็จะค้านไปเช็ค
ไก่ไก่นั่นมันก็ไก่ลาบ
ไก่บิน
ไก่ลาบไปครับก็เดี๋ยว
ผักไว้เนาะ
กับข้าวกับน้ำมันก็ถือว่าหลายหลายอย่างพอสมควรอยู่พี่น้องเนาะสั่วเลยเนาะสั่วไก่
เดี๋ยวจิ้มแต่ละอย่างก่อนจิ้มหนึ่ง
ดาดหมูย
หวานบ่
ำจะได้อร่อย
ยำมันต้อง
เห็ดสมๆเนาะสมๆหวาน
ผสมมันออกหวานแล้วก็
ๆชาวบัวเจ้าคือกินลายแท้น่ะ
ไปเรียกเกี่ยวข่าวมื้อนี้
<laughs> เจ้าอย่าถามซะ อำเภอ
เอิ้นให้ขึ้นก็บ่ขึ้น
ฮะ
เอิ้นให้ขึ้นก็บ่ขึ้น
อ้าวคือได้ขอว่าน้ำหลังเจ้าไปไหนคอยขึ้นพร้อมเจ้าก็บ่ได้แล้วเนาะ อ่ะสาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวให้ทางเพื่อนกินข้าวกินน้ำไปเด้อบัดนี้เนาะ เด้อเด้ออ่ะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อโดย อ่ะสาพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้พี่น้องเลยหลังจากที่ว่าผูกคอต่อแขน เป็นที่เรียบร้อยเนาะไปบัดนี้ทางสาวมุกดาก็จะได้เดินทางกลับก่อนบัดนี้พี่น้องเลยพอดีว่าทางสาวมุกดาก็ฟ้าวเมื่อเกี่ยวข้าวอีกพี่น้องเนาะ ไปสำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วขอขอบใจ FC บัสสุขุสุคนที่ว่าเขามาติดตามรับชมรับฟังเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อสบายดี